เหยื่อหกสิบ เหยื่อหกสิบกรัม แล้วก็ตาเบ็ดขนาดสองโอนะครับ ไม่ใส่สลิง
เจออยู่ไหนกับบัง ไม่โป๊กว่าเลยกูอ่ะ กลับมาเลย เฮ้ยเร็วเฮ้ยลุกขึ้นนะลุกขึ้นนะลุกขึ้นลุกขึ้นนะ
หลุดหลุดปลาอะไร จิกเหรอ
สองเรื่อง
เยอะเหล็กมันเยอะเยอะเลย
ฮ่า แต้มที่สอง โลน่าจะไม่หลุด เฮ้ยปลาเลยตามวะ ฮะ ต้องกลับตีนเลย
คุ้มร้อยกับแบบนี้ ครับอาจจะว่าเลย โดนสี่อะไรก้า อืมมาแล้ว ได้มันมือ
คือมีนาร้อยนะ
ล็อกดาวน์เลย
เยอะไปนะพี่ ได้กินมาเนี่ย
เอ้ย ไม่หลุดแล้วทีนี้
อ่อนไปอ่อนไปเบรกอ่อนไปนิดนึง
เยอะเยอะ
เดินนะระวังเข้าข้างเรือนะ
ไปเลยตรงนี้หันหลังได้ตรงนี้ไป จะลงเล่นนี่ก็ได้พี่
มง
มีในยาลูกเดี๋ยวนี้
พยายามหันไปด้วย
อย่าหลุดเด้อ
ระวังไฟเหลืองโอ้ตุ๊กกันด้วย
เกี่ยวของใครเกี่ยวของใครไม่เกี่ยวนะ
มุ่งเลยนะ
เลยเลยพี่เลยเลย
มุ่งมุ่งนะเนี่ย
แคบแคบเรื่อยๆพี่
เยี่ยม
อย่าอย่า
มุ่งมุ่งมุ่ง
เกี่ยว เกี่ยว
โอ้ไบรโอเกอ ไบรโอเกอเดี๋ยวมัน
เนี่ยสายสายมาเล็กพี่
ข่าวลูกเสียเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวว่าทุกทงเรือนะ ไอ้ข้าวทงเรือเหรอไอ้ข้าวทงเรือ ตรงข้างหน้าว่าเป็นอะไร
โอ้ปาร์ตี้เลย
มอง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  อย่าทุกทงเรือนะก็ลงไปเลยเออจุกไปเลยฮะ
เออแล้วมาถึงเนี่ย มาได้เร็ววะ เออถ้าว่ารู้สึกว่าดีขึ้น
อังเก่ง
อันนู้นปล่อยนี่ที่ทางนู้นกงกันเล่นช่องคันนี้ กงกันเล่นนี่
กองของโน้นหรือเปล่า
กงกันแล้วมันไหม อันนี้ปลาเยอะปลาเยอะคงเก็บปลาเยอะ ถึงดีนะไม่กงก็เอาเก็บก่อนนะเก็บได้นะ
เก็บก่อนดิเก็บก่อน
ปลาเยอะปลาเยอะเลย มองปลาเลยนะมอง
ไปแล้วบ้าง ว้าว ไหนพี่กันเอา
เออเนี่ยนะเห็นตัวเห็นตัวกระมง
เปล่ากระมงกระมงเปล่า
เอ้ยมันมาได้ แก้กำนั่นนะ
ยอมแล้วยอมเลย
อืม
ขึ้นเลย
ได้เร่งแล้วว่านอนดอกเดียว หายไม่เลยในวัวนี่
มันโดนเหรอเอา
หมูเปล่าหมูเปล่า
ปลดล็อกแล้ว
ตามเต็มเลยตามเต็ม ตามเต็มผมเต็มเลย
เอา ถึงแล้ว อุ้ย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  โอ้โห
มองเปล่า มองเลือก ไปเดียวไปเดียวกับกองไตเลย มองเลือกมองเลือก
เดี๋ยวมันความความเยอะ
มองเลือกมองเลือก
คลิปโหลดได้ไหม
ไม่ถึง
ฮะ
ห้าหกโล
ห้าโลน่าจะได้ โอ้ยโอ้โหกระโดนโอ้โห เอาพี่ เย้ เออ สุดยอด เย้สำเร็จแล้ว
กินยาแก้แบบ
คลิปนี้ สำเร็จแล้วครับ ตัวนี้มีประมาณเจ็ดกิโลได้ครับกินเหยื่อสีน้ำเงินหกสิบกรัมครับตัวนี้ ไม่ได้ใส่สลิงนะครับ ยุ่ยมาเลย
มีสตัน
กัดหลุดไปหลายตัวมากวันนี้ กัดไม่ติดแต่ตัวนี้ไม่พลาดคราวนี้ พลาดเลย